ตัว ตั้งใจปฏิบัติ การปฏิบัติจิตภาวนา เหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะเมื่อทำไปแล้ว ยากที่บุคคลที่จะรู้ที่จะเข้าใจอันลึกซึ้ง เหมือนกับทำไปแล้วไม่มีอะไรปรากฏ นั่งเหนื่อยเปล่าๆไม่เห็นได้อะไรเลย อันนี้เอง จึงเป็นเหตุให้คน ได้ตั้งใจ การอบรมจิตภาวนามีน้อย เพราะไม่มองเห็นประโยชน์ไม่เห็นความสำคัญ ของการภาวนา ภาวนาการอบรมจิตนี้ เป็นธรรมะที่ละเอียดมาก ความปรากฏก็ละเอียดความรู้ก็ละเอียดความสุขก็ละเอียด ถ้าหากเราทั้งหลายพยายามฝึกฝนให้เข้าใจถูกต้องแล้ว การภาวนาทุกคนก็ต้องทำได้ ปฏิบัติได้ ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เพียงแต่เรามีทุนอยู่แล้ว เอากายกับใจของเราเท่านี้แหละ เป็นทุนคุณสมบัติที่เรามีอยู่แล้ว เรามาปรับปรุงให้มันดี สะสางให้มันดีให้มีคุณค่า เหมือนกับแม่ครัวปรุงอาหาร แต่วัตถุได้มาอย่างไรเราก็ใช้อย่างนั้น ไม่ปรุงขึ้นมา มนุษย์ของเราก็ไม่เป็นที่เรียกว่ามนุษย์ แต่เรียกแต่เพียงคน คำว่ามนุษย์เนี่ยมันต้องมีจิตใจสูง ต้องรู้จัก ปรับปรุงให้มีประโยชน์ให้ละเอียดให้ประณีต เหมือนกับปรุงอาหาร มารวมกัน พร้อมด้วย รูปพร้อมด้วยสีพร้อมด้วยกลิ่นพร้อมด้วยรส คนทั้งหลายก็นิยมชมชอบจึงติดอยู่ในรสอาหาร เพราะรสอาหารครอบงำจิตใจของบุคคลเหล่านี้เอง จึงเป็นเหตุ ให้หวงแหนเป็นเหตุ ให้ทะเลาะวิวาทกันเกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมา สร้างอกุศล ขึ้นมาในจิตใจทำให้จิตใจเศร้าหมอง อันนี้ในด้านวัตถุ แต่สำหรับผู้มีปัญญาได้อบรมจิตใจ ก็รู้ความจริงแล้ว ท่านจะไม่ยอมให้ กิเลสเหล่านั้นครอบงำจิตใจได้ ถึงแม้ว่ารูป จะได้การตกแต่งจากสังขารคือความปรุงแต่ง ให้เป็นสีสันต่างๆโดยเขานิยมว่าน่ารักน่าชอบใจก็ตาม ผู้มีปัญญานั่นท่านไม่หลงเพราะท่านพิจารณาว่านี่เป็นสังขาร ถึงแม้ว่าจะน่ารักน่าชมเท่าไร มันก็ชั่วครู่ชั่วคราวจะตั้งอยู่ได้ระยะหนึ่งเท่านั้น เมื่อมันย่อยเปื่อยลงไปแล้วมันก็เป็นสภาพอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะหลง เราไม่ควรจะหลงตามสังขารที่ปรุงแต่ง เมื่อชักตัวอย่าง รูปที่เขาปรุงแต่งขึ้นมา เสียงที่ปรุงแต่งขึ้นมาบัณฑิตทั้งหลายก็ไม่หลง แม้จะ เขาจะแต่ง ได้รับความนิยมชมชอบทางโลกทั่วไปก็ตาม แต่เสียงเหล่านั้น เมื่อเราพิจารณาเป็นธรรมแล้วก็สักแต่ว่าเสียง มันก็หายไปตามอากาศไม่มีตัวไม่มีตัวตน ไม่มาทำบุคคลให้ ได้ความสุขอย่างแท้จริง ไม่ได้ทำให้บุคคลมีสติมีปัญญาดี ตรงกันข้ามทำให้บุคคลมัวเมาทำให้บุคคลหลง แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์จากความมัวเมาจากความหลงอันนั้น ทั้ง ความสุขที่ได้จาก ความชอบใจพอใจครู่เดียวก็หมดไปจางไปหายไป ไม่มีอะไรปรากฏขึ้นแต่ถึงอย่างนั้น สัตว์ทั้งหลายก็นิยมชมชอบ มนุษย์ทั้งหลายก็มีความนิยมชมชอบ แต่ส่วนธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านั้น ท่านสอนว่าเสียงเหล่านั้นก็เป็นสังขารประเภทหนึ่ง มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นปัจจัยแล้วปรุงแต่งเกิดขึ้น อะไรแล้วเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะความอยาก นั่นเองโดยอำนาจแห่งความไม่รู้ โดยอำนาจแห่งความหลงนั่นเอง โดยความไม่รู้ความเป็นจริงนึกจะได้มาซึ่งความสุข นี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยเกิดขึ้น เมื่อเราพิจารณารูปเสียงกลิ่นก็เหมือนกัน ก็จะแต่งมากลิ่นสังขารที่แต่งขึ้น ยกขึ้น ถึงแม้ว่าจะกลิ่นดีนิยมชมชอบเมื่อได้สัมผัสแล้ว ถ้าเราฝึกฝนอบรมจิตใจดีแหละเราไม่มัวเมาเราไม่หลง ไม่ยอมให้กลิ่นเหล่านั้นครอบงำจิตใจของเราได้ เพราะพิจารณา ดูให้ละเอียดแล้วมันไม่ได้ทำให้บุคคลมีสติดีมีปัญญาดีให้ละความชั่วประพฤติความดีมีความฉลาดอะไรเลย ทำให้มนุษย์มัวเมาทำให้มนุษย์หลง ทำให้เกิดความประมาทเข้าใจผิด ส่วนความสุขและความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่กลิ่น มันอยู่ที่จิตใจที่มีปัญญารู้จักรักษารู้จักเลือกนี่ต่างหาก เพราะฉะนั้นเราไม่ควรติ เราทั้งหลายควรเชื่อธรรมควรเชื่อบัณฑิต ควรอบรมจิตใจตามบัณฑิต รสก็เช่นเดียวกันเหมือนกับอธิบายมาแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะปรุงแต่งดีสักเท่าไหร่ก็ตาม มันก็ดีแต่เพียงปลายลิ้นครู่เท่านั้นเอง ผลที่สุด มันก็เปลี่ยนแปลงไป ครู่เดียวเท่านั้น สัมผัสก็ดีโผฏฐัพพะก็ดีที่ถูกต้องกาย ความสุข มีอยู่ครู่เดียวแล้วก็หมดไปเป็นของไม่ถาวรไม่มั่นคง ความสุขเมื่อมีจิตใจของเรา มีสิ่งที่ดีถ้าใจของเราไม่ดีแล้ว สิ่งที่มาสัมผัสจะนิ่มนวลสักเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าจิตใจร้อนแล้ว มันอยู่ไม่ได้ไม่มีความสงบไม่มีความสุขรบกวน ไม่มีความเย็นในจิตใจเลย บัณฑิตทั้งหลาย ท่านพิจารณาเห็นรูป ที่ปัจจัยแต่งขึ้นเสียงที่ปัจจัยแต่งขึ้นกลิ่นที่เหตุปัจจัยแต่งขึ้น รสที่เหตุปัจจัยแต่งขึ้น โผฏฐัพพะที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น อารมณ์ที่เหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดนี้ เราทั้งหลายไม่ควรหลง เราควรพิจารณาตามธรรมรู้ความจริง ถึงแม้ว่าเราจำเป็นจะต้องอาศัยรูปแต่เราก็ไม่หลงรูป เราจำเป็นจะต้องอาศัยเสียงแต่ก็อย่าหลงเสียง เราจำเป็นจะต้องอาศัยกลิ่น อาศัยรสอาศัย โผฏฐัพพะก็ตาม หรืออาศัยธรรมารมณ์เหล่านั้นก็ตาม ถ้าเราไม่หลงเราฉลาดแล้วสิ่งเหล่านั้น กลับเป็นธรรมมีอุปการะ เหมือนกับ เราเอาสังขารเหล่านั้น เป็นเขต หรือเป็นแดนในการกำหนดรูปด้วยอาการสำรวม ให้เกิดความสำรวมตาขึ้นมา เลยได้กุศลจากความสำรวม เรียกว่า อินทรีย์สังวรศีล สติสังวรศีล สติชื่อว่าศีลการสำรวมอินทรีย์ชื่อเป็นผู้มีศีลคือความสังวรคือความสำรวมเรียกว่าศีลและสังวร การรักษาศีลด้วยสังวรวิธีนี้ย่อมเป็นบุญเป็นกุศล เพราะฉะนั้นการแสวงหาบุญการอบรมสั่งสมบุญนั้น มันก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นที่ไกลถ้าเราเข้าใจ เรานั่งอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตามอยู่ในบ้านก็ตามอยู่ในป่าก็ตามอยู่ที่ไหนก็ตาม เมื่อเรามีอินทรีย์สังวรแล้ว สำรวมตาแล้วนั่นเราเป็นผู้มีศีล เป็นเปิดประตูบุญกุศลให้เข้ามาทางตาคือสำรวมตา ถ้าเราสำรวมหูก็เปิดประตูบุญกุศลเข้ามาทางหู สำรวมจมูกสำรวมลิ้นสำรวมกายสำรวมใจเวลาสิ่งเหล่านั้นมากระทบถูกต้องแล้ว มีสติพิจารณาให้รู้ความจริง รูปนี้สักแต่ว่ารูปเสียงก็สักแต่ว่าเสียง กลิ่นก็สักแต่ว่ากลิ่นรสก็สักแต่ว่ารส โผฏฐัพพะก็ที่มาถูกต้องกายก็สักว่าโผฏฐัพพะ ส่วนอารมณ์ใดๆที่เกิดขึ้นในจิตใจเราก็มี สติรู้ว่าสักแต่ว่าอารมณ์ เมื่อเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรเป็นสาระแก่นสารสักอย่าง เมื่อเรารู้สิ่งเหล่านั้นเกิดดับเกิดดับแต่ความรู้ที่สงบอยู่ภายในนั่นมันสบาย ความรู้นั้นยิ่งมั่นคงไม่ได้เกิดดับไปตามอารมณ์เหล่านั้น สิ่งที่ถูกเรารู้ นั่นเกิดดับเกิดดับแต่มนุษย์ทั้งหลายผู้ไม่ได้ฟัง ทำคำสอนพระพุทธเจ้า จึงไม่รู้ในเรื่องนี้จึงไม่ได้สำรวมใจ ในการที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส จึงเป็นเหตุให้เกิดความหลงความมัวเมาเวลารูปเหล่านั้น จากไปเวลาเสียงเหล่านั้นจากไปก็มีความทุกข์ใจมีความเดือดร้อนใจมีความเศร้าใจ เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไป ส่วนบัณฑิตทั้งหลายถึงแม้ว่ารูปเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามท่านไม่มีความทุกข์ใจไม่มีความเศร้าใจ ไม่มีความเสียใจนี่บัณฑิตกับคนไม่ใช่บัณฑิตมันต่างกันตรงนี้ ถึงแม้ว่าตาเหมือนกันก็ตามจมูกเหมือนกันหรือลิ้นอวัยวะขันธ์ห้าเหมือนกันก็ตาม บัณฑิตกับไม่ใช่บัณฑิตผู้ประพฤติธรรมกับผู้ไม่ประพฤติธรรมผู้รู้ธรรมกับผู้เห็นธรรมนั่นย่อมต่างกันตรงนี้เวลาสิ่งเหล่านั้นพลัดพรากจากไป เวลาทุกข์เกิดขึ้นท่านก็ยังมีความสุขเวลาสุขเกิดขึ้นท่านก็ไม่มีความมัวเมาและความหลง ส่วนคนไม่ได้สดับธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมที่ตนได้ยินได้ฟังแล้ว ไม่ได้เข้าไปรู้ธรรมตามความเป็นจริง ย่อมเป็นผู้ที่หวั่นไหว เมื่อสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เวลาสิ่งที่ชอบเกิดขึ้นก็มีความมัวเมาหลงดีอกดีใจ จนลืมว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นอนิจจังอนัตตาตั้งอยู่ชั่วคราวถ้าเราหลงอย่างนั้นมันก็ทุกข์ เรียกว่าเราหลงสังขารที่มันปรุงแต่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายมาอบรมภาวนาไม่ให้หลงสังขารเหล่านั้นให้รู้เท่าสังขารเรียกว่าสมาธิอบรมปัญญา คือความรอบรู้ในกองสังขาร อันไหนเกิดขึ้นปรุงขึ้นเราก็อย่าหลงอย่ามัวเมาไปตาม ถึงแม้ว่าเราอยู่ในโลกแต่อาศัยโลกอยู่ก็แหละแต่ก็ยังมอบราบย่อมเป็นทาสของโลก โลกมันไม่ได้ต้องการทำอะไรให้เราไปเป็นทาสเป็น รูปเสียงกลิ่นรสมันก็ไม่ได้ต้องการให้เราไปหลงเขาหรือไปเป็นทาสเขาเราจะเป็นนายเขาเขาก็ไม่ว่า เพียงแต่เราเองไม่ยกระดับฐานะของเราเอง ให้แก่กล้าให้มีอำนาจ ให้มีจิตใจสูงกว่าสิ่งเหล่านั้น ไปยอมตัวอยู่ใต้อำนาจโดย แห่งความหลงความชอบนั่นเอง ทำให้เราทุกข์ใจเสียใจเดือดเนื้อร้อนใจ ท่านอย่างว่าโซเกหิปริเดเวหิดุเขหิโดมนัสเสหิอุปายาเสหิ นั่น เมื่อพลัดพรากจากสิ่งที่เราชอบใจแล้วจิตใจของบุคคลผู้ไม่ได้ฟัง ไม่ได้อบรมธรรมของบัณฑิตย่อมถูกสิ่งเหล่านั้นครอบงำโซเกหิปริเดเวหิมีความเศร้าใจมีความพิไรรำพันปริเทวนาการมีความทุกข์ใจมีความน้อยใจขับแค้นใจ สะอื้นรันทดในจิตในใจไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอน ลงไหลเมื่อทุกทิศทุกทางนี่เมื่อทุกข์มันครอบงำบางคนก็เป็นบ้าเสียเลย ผลที่สุดบางคนกระโดดน้ำตาย หรือกระโดดเข้ากองไฟฆ่าตัวเองตาย ไปตามสิ่ง เพราะความเสียใจเพราะความน้อยใจเพราะความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นในจิตใจนั่น หาได้รู้ว่า อัตภาพร่างกายที่เราจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่จะได้ด้วยความ สะดวกสบายง่ายเมื่อไหร่ ต้องเป็นผู้มีบุญมีกุศลอันได้สั่งสมอบรมมาพอสมบูรณ์แล้ว จึงกุศลอันนั้นตกแต่งจึงได้อัตภาพอันนี้มา เมื่อได้มาแล้วไม่รู้จักใช้มาล้างผลาญให้สลายไปเสียเปล่า โดยไม่รู้ว่าเป็นของมีคุณค่า เรารู้ได้ว่าของอัตภาพมนุษย์มีคุณค่าได้อย่างไรเราทราบได้อย่างไร เราทราบได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้อัตภาพอย่างนี้ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้อัตภาพอย่างนี้ พระอรหันต์เจ้าทั้งหลาย สาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระองค์ก็ได้อัตภาพอย่างนี้เหมือนกับเราทั้งหลายได้อยู่ในบัดนี้ เราควรภูมิใจ ที่ได้อัตภาพอันนี้ใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าหรือหนทางการปฏิบัติก็มีอยู่แล้ว เครื่องมือพระองค์ได้มอบให้แล้วทุกอย่าง เครื่องมือ คืออะไรคือศีลเครื่องมือคือสมาธิเครื่องมือคือปัญญา นี่พระองค์ได้ไว้แล้วให้เราไปใช้เครื่องมือ ศีลก็คืออะไร ก็กายนี่เอง วาจานี่เอง สมาธิปัญญาก็กายกับใจนี่เอง อบรมกายอบรมใจนี่เองให้ใจนี่ฉลาด ให้รู้กายตามความเป็นจริงให้ใช้กายนี้ให้เกิดประโยชน์ เมื่อจิตใจฉลาดแล้วตาก็มีประโยชน์หูก็มีประโยชน์ จมูกก็มีประโยชน์ลิ้นก็มีประโยชน์กายก็มีประโยชน์ใจก็มีประโยชน์ ถ้ามีปัญญาแล้ว ถ้าไม่มีปัญญาแล้ว ใช้ตาไปในทางที่เกิดโทษใช้หูไปในทางที่เกิดโทษเกิดทุกข์แก่ตัวเอง นี่ความสุขและความทุกข์เกิดขึ้นอาศัยคนมีปัญญาและไม่มีปัญญาย่อมต่างกันอย่างนี้ไม่ใช่อย่างเดียวกันแต่เราไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัตินึกว่าเขาก็เหมือนเราเราก็เหมือนกันหมด เพราะไม่เห็นใคร วิเศษวิโสกว่าเราเลยสำคัญตัวเองเสมอเขาสำคัญว่า เขาเสมอเรานี่เกิดเลยเกิดมานะขึ้นมา ไม่สามารถที่จะแก้ไข ถึงแม้ว่ามีสิ่งที่ต่างให้ปรากฏแต่ก็ไม่ปรากฏแก่บุคคลผู้ไม่ได้ศึกษา และไม่ได้อบรมจิตใจ ให้รู้ธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการจะรู้ดังกล่าวมานี้จะต้องอาศัยปฏิบัติฝึกหัดอบรม ทางจิตใจให้รู้จิตใจของเราเองให้รู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตใจของเราเองมันต่างกันอย่างไรเมื่อเราไม่สำรวมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อเราสำรวมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับเราในระหว่างเราไม่สำรวมกับเราสำรวมนั่น เราก็รู้ได้สิในการนั่งสมาธิกับไม่นั่งสมาธิอะไรเกิดขึ้นในระหว่างจิตสงบกับจิตไม่สงบเราก็รู้ได้ทุกระยะทีเดียว ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่รู้ถ้าเรานักสังเกตไม่มัวเมาจนเกินไป เราจะต้องเข้าใจความจริงอันถูกต้อง เมื่อเราเปรียบเทียบทางไหนดีเราก็จะต้องละความชั่วได้อย่างเด็ดขาด เราจะทำความดีได้ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่ยาก เพราะเราเห็นแล้วความชั่วว่าเป็นความชั่วนำทุกข์นำโทษใครเล่าต้องการโทษถามดูทุกคนไม่มีใครต้องการทุกข์ก็ไม่มีใครต้องการแต่ให้ทำความดีนั้นยาก พยายามคิดนึกในสิ่งที่น้อมไปเพื่อให้ตั้งอยู่ในธรรม ให้ดำริในทางที่ชอบอบรมจิตใจของเรา ไม่ให้ละโมบ อันเป็นอกุศลจิตให้บังเกิดขึ้น ในจิตใจของเรา ไม่พยาบาทเบียดเบียนอาฆาตต่อ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ด้วยอำนาจอกุศลจิต อบรมจิตใจของเราให้มีความเห็นตรงถูกต้องตามทำนองกลองธรรม ตามความเป็นจริง เราทั้งหลายเมื่อกายได้รับการอบรมดีแล้ว ความดีนั่นแหละ เป็นคุณเป็นสมบัติของเรา เรารับรอง ตัวของเราเอง เห็นประจักษ์ในตัวของเราเอง เราไม่ไปที่ตกต่ำแน่นอน เราได้ใช้มนุษย์สมบัติให้เกิดประโยชน์แก่ตัว ของเรา และเป็นเยี่ยงอย่างในทางที่ดีของลูกเต้าหลานเหลนผู้ที่เกิดมาสุดท้ายภายหลังจะได้รับมรดกตกทอดในทางที่ดี เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยให้พยายามสอดส่องฝึกฝนอบรมเขา แต่สอนเขาบ้างเขายังไม่รู้จักก็ต้องอาศัยผู้เกิดก่อนเราผู้รู้ก่อน อย่าปล่อย ไปตามลำพังจนเกินไป เมื่อจะดัดก็ต้องดัดไว้แต่เล็กน้อยเมื่อโตขึ้นมาแล้วมันก็ยาก ยากที่จะ ดัดได้ สร้างอุปนิสัยที่ดีให้เป็นเยี่ยงอย่างให้แก่เขา ถ้าเราทำได้อย่างนี้เท่ากับว่าเราสร้างประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์โลกัตถจริยาประพฤติประโยชน์แก่โลกด้วยญาตัตถจริยาประพฤติประโยชน์แก่ญาติพี่น้องของเราด้วย มาชื่อว่า เราทั้งหลายได้ทำประโยชน์อย่างสมบูรณ์ประโยชน์ตนเราก็ได้ทำทุกวันทุกวัน ประโยชน์แก่ญาติเราก็ได้ชักชวนประพฤติปฏิบัติดี ประโยชน์แก่โลกเราก็ได้ทนุบำรุง เป็นเยี่ยงอย่างของโลก ได้สร้างความดีไว้ให้เป็นมรดกของโลกเหมือนกับเราสร้างสำนักนี้ขึ้นมาเป็นสำนักอบรมศีลธรรม วางระเบียบแบบแผนการประพฤติปฏิบัติไว้ให้เป็นสมบัติของโลกเรียกว่าโลก กัตถจริยานี่เราได้ประพฤติเดินรอยตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ชาวเราทั้งหลายพึงระลึกถึงความดีแล้วตั้งใจปฏิบัติต่อไปจนถึงที่สุด จนเสร็จกิจที่เราไม่ต้องทำอีก เราจึงจะหยุดอยู่ เมื่อกิจยังมีอยู่ตราบใดเราพยายามตะเกียกตะกายไปจนให้ สมบูรณ์บริบูรณ์ให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์แต่เรามีความเพียรพยายามต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วกำหนดจดจำไว้ในใจนำไปตรวจตรองพินิจพิจารณาปฏิบัติตาม ก็จะได้ประสบความสุขความเจริญ ตั้งจากนี้ไปให้ภาวนาต่อสมควรแก่เวลาแล้วจึงเลิกเพราะ